สวัสดีครับพี่โจนะครับจากจุฬาติวเตอร์นะครับพี่เป็นติวเตอร์ที่สอนแซดนะครับวันนี้พี่จะมาตอบคาถามต่างๆที่เกี่ยวกับแซดดิจิทัลซึ่งเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนเนี่ยอยากรู้แล้วก็ถามกันเข้ามาครับทับในพาร์ทภาษาอังกฤษนะครับจะยังไม่มีการเขียนเอเักษครับผมแต่ในาพาร์ทคณิตศาสตร์จะมีการเติมตัวเลขครับ ครับสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนวิชา s ซ t นะครับสามารถติดต่อมาได้ทางศิลาติเตอร์นะครับโดยที่รูปแบบการเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสรูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นการเรียนสดกับอาจารย์ที่ห้องเรียนนะครับซึ่งห้องเรียนของเราเนี่ยจะไม่เกิน10ท่านครับแล้วก็น้องๆนี่ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษและพณิตศาสตร์เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่2นะครับจะเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับอาจารย์หรือห้องเรียนนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆจะสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่สะดวกของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครรับบบจเปป็ูแวดีโอ สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติเตอร์นะครับที่แอดเขียวแอดจุฬาติเตอร์ครับแล้วพบกันที่จุฬาติเตอร์นะครับขอบคุณมากครับ